อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันครูอริยาหมัดนุรักษ์นะคะ หัวหน้ากลุ่มสาระการงานอาชีพ วันนี้มีโอกาสดีนะคะ ที่ได้พานักเรียนระดับม หกทับสาม หรือสายศิลป์การงานเป็นรุ่นแรก และรุ่นที่เราภูมิใจมากนะคะ คือรุ่นเดียวนะคะ แล้วก็เด็กชมรมการงานอาชีพด้วยนะคะ มาที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ทำไมถึงมาที่นี่เหรอคะ แน่นอนว่าเด็กกลุ่มนี้เราก็คงต้องจุดประกายในเรื่องของการทำอาชีพนะคะ ว่าเขาจบจากเราไปแล้วเขาจะมีแนวทางที่ไหนว่าจะไปเรียนต่ออะไรได้อีกนะคะ การไฟฟ้าฝ่ายฝ่ายผลิตนั้นเขามีอะไรดีๆ ในมุมมองในวิธีการคิดในการบริหารจัดการ นอกจากนี้แล้วเขายังได้มาสัมผัสกับธรรมชาติทำให้เป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้นนะคะ อีกส่วนหนึ่งเด็กชมรมการงานนะคะ ก็เป็นเด็กม หนึ่ง เราก็อยากให้เขาเห็นว่าที่นี่มีอะไรดีอีกมากมาย เมื่อเขาโตขึ้นนะคะ เขาก็จะได้รู้ว่าไฟฟ้าหรือแสงสว่างที่เราได้ใช้นั้นมันมาอย่างไร มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ท้ายนี้ก็คงต้องขอบคุณนะคะ คณะครูนะคะที่พามาแล้วก็ต้องขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะ ที่ให้โอกาสเด็กเราเข้ามา และต้องขอบคุณนะคะ ทีมงานที่ กำลังบันทึกภาพตรงนี้ ท้ายที่สุดก็ต้องขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่เป็นสายศิลป์การงานที่น่ารัก แล้วก็ชมรมการงานทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, mail, upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it, rip it, drag and drop it, zip, unzip it.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงไฟฟ้าบางปะกง ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าที่ถูกขนานนามว่า It is more than the power plant และมันจะ more than ยังไง และมันจะ power plant ยังไง เราไปดูกันเลยครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็ หลงกลุ่มที่มาแล้วครับผม ก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว ไปตามหาก่อนปะเร็วเดี๋ยวหลง
Cease rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own.
หลักการง่ายๆของโรงไฟฟ้าเนี่ยนะคือ คือผลิตไฟฟ้าคือหนึ่ง เริ่มจากเอาน้ำมาต้ม นะครับน้ำอ่ะน้ำ น้ำมาต้ม ให้กลายเป็นไอเดือดกลายเป็นไอเพื่อต้องการ steam นะไปหมุน turbine ใช่ไหมโดยเรื่องการเผาเชื้อเพลิง เหมือนเราต้มน้ำร้อนอ่ะต้มน้ำร้อนในกาแล้วก็จุดไฟเนี่ยใช่ไหม พอเราจุดไฟใช้แก๊สปุ๊บมันก็จะมีความร้อนระเหยมานะแล้วก็เป็น เรียกว่าเป็น pressure เพื่อไปหมุน turbine นะฮะก็คือ เชื้อเพลิงเนี่ย เป็นพลังพลังงานเคมีถูกไหม ใช่ไหมแล้วก็มาต้มน้ำให้เกิดเป็นพลังงานความร้อน
Choirs are singing, be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field.
ผมนายพิการเสถียรครับ วันนี้ผมก็เป็นหนึ่งในผู้ที่มาดูงานทัศนศึกษาที่การไฟฟ้าบางปะกงครับ และที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับ ก็คือการหนึ่งในการผลิตไฟฟ้า ที่อยู่ในประมาณ หนึ่งพัน องศา ครับ
ครับและนี่นะ คนที่ไม่เคยเข้าโรงไฟฟ้ามาก่อน ดูดูดู
Think of when we were together. Like when you said you felt so happy you could die.
ครับ และตอนนี้เราอยู่ที่อาคารไฟฟ้าบางปะกง และเราเนี่ยกำลังจะขึ้นไปดูการสรุปข้างบนทั้งหมดเลยครับ ตามผมมาเลย
ที่เนี่ยครับแห่งแรกของประเทศ ความสำคัญอันดับที่สองนะครับโรงไฟฟ้าแห่งนี้ที่น้องๆหลานๆมาเยี่ยมเนี่ยที่นี่ก็เป็นถือว่าเป็นแหล่งผลิตขนาดใหญ่ครับอยากจะบอกว่าโรงไฟฟ้าบางปะกงเนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าที่มีกำลังการผลิตสูงสุดของประเทศไทยในปัจจุบันคือนับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยที่นี่คือโรงจักรที่ สามารถผลิตไฟฟ้าได้ได้มาก นะครับในส่วนของกำลังการผลิตติดตั้งถือว่าสูงสุดในประเทศไทย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าโรงไฟฟ้าที่เราไปดูงานมามันคืออะไร มันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ การทำงานของเรานั้นทำยังไงบ้าง เป็นรายละเอียดคร่าวๆ เพื่อที่จะพวกเราได้ใช้เป็นข้อมูลใช้เป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับ
จุดเริ่มต้นของโรงไฟฟ้าบางปะกงได้เริ่มจากการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังความร้อนกำลังการผลิต ห้าร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์จำนวน สอง หน่วย และโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมกำลังการผลิต สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เมกะวัตต์จำนวน สอง ชุดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดโรงไฟฟ้าบางปะกงเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จึงมีการสร้างโรงไฟฟ้าพลังความร้อนกำลังการผลิต หกร้อย เมกะวัตต์เพิ่มขึ้นอีก สอง หน่วย และโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมกำลังการผลิต สามร้อยสิบสี่ เมกะวัตต์อีก สอง ชุดตามลำดับ อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นกับระบบการผลิตไฟฟ้าของประเทศ รวมทั้งเป็นการพัฒนาแหล่งผลิตไฟฟ้าแห่งใหม่ขึ้นมาทดแทนโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมบางปะกงชุดที่หนึ่งและสองที่มีการปลดออกจากระบบ เนื่องจากครบอายุการใช้งาน ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้เริ่มดำเนินโครงการพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมบางปะกงชุดที่ ห้า กำลังการผลิต เจ็ดร้อยสี่สิบสอง เมกะวัตต์ทดแทน ซึ่งโรงไฟฟ้าชุดนี้เริ่มจ่ายไฟเชิงพาณิชย์มาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นับเป็นโรงไฟฟ้าชุดใหม่ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมีความภาคภูมิใจ เนื่องจากเป็นโรงไฟฟ้าที่มีความทันสมัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันโรงไฟฟ้าบางปะกงมีกำลังการผลิตติดตั้งรวมอยู่ที่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์ นับเป็นโรงไฟฟ้าที่มีกำลังการผลิตสูงที่สุดของกฟผ.และของประเทศ จึงอาจกล่าวได้ว่าโรงไฟฟ้าบางปะกงเป็นโรงไฟฟ้าที่มีความพร้อมและมีจุดเด่นในหลายด้าน นับจากการเป็นฐานการผลิตพลังงานไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางการใช้ไฟฟ้าของประเทศ อีกทั้งยังเป็นโรงไฟฟ้าที่ได้รับการยอมรับจากชุมชนและสังคม ในการเป็นโรงไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง ทั้งด้านการผลิตพลังงานไฟฟ้าและด้านความปลอดภัย ตลอดจนการดูแลเอาใจใส่ชุมชนที่มีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ในด้านการดูแลและรักษาสภาพสิ่งแวดล้อม โรงไฟฟ้าบางปะกงตระหนักดีว่าการพัฒนาพลังงานไฟฟ้าจะต้องดำเนินการไปพร้อมๆกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง ทำให้ปัจจุบันโรงไฟฟ้าบางปะกงมีการนำเอาเทคโนโลยีที่มีความเหมาะสมกับสภาพของพื้นที่มาใช้ในการแก้ไขปัญหาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม เช่น การติดตั้งเครื่องดักจับฝุ่นระบบไฟฟ้าสถิตสำหรับโรงไฟฟ้าพลังความร้อนทั้งสี่หน่วย ที่มีความจำเป็นต้องเดินเครื่องด้วยน้ำมันเตา ในกรณีที่ก๊าซธรรมชาติไม่สามารถจัดส่งมาได้ การติดตั้งหอระบายความร้อนเพื่อใช้ในการควบคุมอุณหภูมิของน้ำที่นำมาใช้ในกระบวนการระบายความร้อนก่อนที่จะปล่อยลงสู่แม่น้ำบางปะกง และเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับชุมชน โรงไฟฟ้าบางปะกงยังได้กำหนดให้มีการนำมาตรการตรวจติดตามและรายงานสภาพสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนมาใช้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งจุดวัดอุณหภูมิของน้ำในแม่น้ำบางปะกงจำนวนสามจุด ซึ่งจะมีการรายงานผลโดยตรงมายังห้องควบคุมการเดินเครื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงทำให้การควบคุมอุณหภูมิเป็นไปอย่างถูกต้องและแม่นยำ ไม่ส่งผลกระทบต่อผู้เลี้ยงปลาที่บริเวณปากแม่น้ำ ในส่วนของการติดตามสภาพของอากาศ ได้มีการติดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศโดยรอบพื้นที่โรงไฟฟ้าบางปะกงจำนวนสามชุด ซึ่งครอบคลุมการตรวจวัดตามทิศทางของลมในแต่ละฤดู กอบกับปัจจุบันโรงไฟฟ้าบางปะกงได้มีการติดตั้งจอแสดงผลด้านสิ่งแวดล้อมบริเวณด้านหน้าโรงไฟฟ้าและชุมชนโดยรอบจำนวน แปด จุด เพื่อแสดงผลให้ชุมชนได้รับทราบ นับจากอดีตจวบจนกระทั่งปัจจุบัน นอกจากการผลิตพลังงานไฟฟ้าควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างเอาใจใส่ โรงไฟฟ้าบางปะกงยังให้ความสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน บนพื้นฐานของความพอเพียง เท่าเทียม และยั่งยืน ซึ่งทุกขั้นตอนของการดำเนินงานอยู่บนพื้นฐานของกระบวนการมีส่วนร่วม เพื่อสร้างการยอมรับจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้โรงไฟฟ้าบางปะกงยังได้ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลในการจัดตั้งกองทุนพัฒนาชุมชนโดยรอบพื้นที่โรงไฟฟ้าบางปะกง โดยจะมีเงินที่หักจากการผลิตพลังงานไฟฟ้านำส่งเข้ากองทุน เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาชุมชนโดยรอบพื้นที่โรงไฟฟ้าบางปะกงไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจจริงของโรงไฟฟ้าบางปะกง ที่จะรังสรรค์การอยู่ร่วมกันอย่างเป็นมิตรและเอื้ออาทรต่อกัน ในฐานะสมาชิกที่ดีของชุมชนและสังคม วันนี้และวันต่อๆไปของโรงไฟฟ้าบางปะกง จึงเป็นวันแห่งความภูมิใจของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ที่ได้ทำหน้าที่รับใช้ชุมชนและสังคมไทย ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยความเอาใจใส่ต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน ประกอบกับความตั้งใจจริงของผู้ปฏิบัติงาน นอกเหนือจากหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของชุมชนและสังคมไทย ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความสดใสตลอดไป
จริงๆแล้วมีเนื้อหาอีกเยอะที่เราจะต้องสื่อสารกันแต่ว่าด้วยความจำกัดของเวลาแล้วก็วันนี้ต้องที่พวกเราเห็นนะฮะกว่าเราจะได้เข้ามาก็มีพี่ป้าน้าอาซ้อนอยู่นะครับต้องขอโทษจริงๆถ้าความผูกขาด
ครับ และผมมาอยู่ที่นี่ ไม่ใช่โชว์รูมโตโยต้านะครับผมผมไม่ได้มาซื้อ พี โอ เอส นะครับผมแต่ผมมาที่นี่ก็คือวิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์โตโยต้าครับผม ที่นี่เคยมีศิษย์เก่าของเราเคยจบไปแล้วนะครับผม เราไปดูกันดีกว่าครับว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจมากกว่าการเป็นวิทยาลัยครับผม ครับ แล้วห้องข้างหลังผมนี่เป็นห้องเทคนิคที่นักศึกษาทุกคนเนี่ยต้องผ่านการทดลองและซ่อมรถจากห้องนี้ครับผมไปเราไปดูกัน ครับ ปกติเนี่ยโรงเรียนเราก็มีการสอบซ่อมเหมือนกัน แต่ที่เนี่ยสอบซ่อมของจริงมากกว่าครับผม หลังจากที่เราได้ไปเที่ยวถึงสองสถานที่ด้วยกัน ทำให้เรารู้อะไรต่างๆมากมายจากที่เราไม่เคยรู้ ทั้งโรงงานไฟฟ้าบางปะกง และวิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์โตโยต้า สิ่งที่อยู่นอกห้องเรียน แน่นอนย่อมแตกต่างจากในห้องเรียน ประสบการณ์ และความรู้จากนอกห้องเรียน บางครั้งมันก็สำคัญกว่า การที่เราเอาแต่อ่านหนังสือเล่มเล็กๆ เล่มสี่เหลี่ยมๆ ที่เราเคยอ่านกันอยู่ทุกวัน
Aussi
ขอบคุณครับ
le retour de ton cou,
และตอนนี้นะครับ เราก็ถึงเวลาที่ต้องจากลากันแล้ว
les bruits bien mûrs de miel.
วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บายแป๊บ
Ma vie, Aïcha, si tu m'aimes, j'irai où ton souffle nous mène, dans les pays d'ivoire et d'ébène. J'effacerai tes larmes, tes peines. Rien n'est trop beau pour une si belle.